โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวที่วัดถ้ำผาเกิ้งจังหวัดขอนแก่นอำเภอภูเวียงนะครับ ทุกคนก็ ไปกับทีมงานอัศวินรัตติการนะครับผม มีอยู่สามคนนะครับ นี่ครับ ก็คือรออีกคนหนึ่งก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นใครมาช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับ ทุกคน ก็ ตอนไปผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าข้างทางเป็นยังไงบ้างก็ ไปกันเลยครับ โอ้ยครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ ทุกคนคือแบบ กูร้อนมากครับน้องๆก็ดูวิวดิครับ โคตรสวยเลยครับทุกคน
สวยเกินไป
คือ คือแบบคลิปนี้คือแบบร้อนมากนะครับดูครับหน้าดำหน้าแดงหมดทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับที่วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่านะครับแม่นบ่
แม่น
เฮ้ยแม่นครับ
เมืองนี่เตอร์
ว่าวิวก็สวยมากเลยครับทุกคน วิว
สีจืดจาง
วิวสวยมากครับ บรรยากาศน่าเที่ยวครับอากาศไม่ร้อนเลยครับเย็นสบาย
นี่คือเย็น
โคตรเย็นเลยครับทุกคน ครับก็ตอนกลับยังไงผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนก็ เราชมเลยครับบ๊ายบาย
ในครับกล้องให้ผมมองเหรอ
อันนั้นมันทางเข้ามาวะหรือว่าคนละทางกัน
อันนั้น
โมเมนต์ถนนทางขี้ตมนั่นน่ะ
โอเคครับทุกคนคือตอนกลับบ้านเรา คือแบบ รถพังอะครับทุกคน เราต้องรอครับคือ ผมจอดซื้อลำไยครับ เมื่อกี้นี้ ยืนรอคนพอดีเลยครับ นี่กำลังซ่อมรถอยู่นะครับทุกคน ร้อนก็ร้อนนะครับแต่ต้องต้องจอดครับ ไม่พอมึง นี่ครับ โอ้โหเราจะเอาอะไรแบบนี้ด้วยครับเนี่ย ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม แก๊งอัศวินรัตติการ ย่อ บ๊ายบาย